สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคมนะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปเป็นไพ่สังฆราชค่ะ ช่วงนี้คุณอาจกำลังต้องการคำแนะนำช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว ครูบาอาจารย์ หรือรวมไปถึงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ค่ะ การเงินขึ้นไพ่อัศวินถือถ้วย ช่วงนี้มีเงินไหลเข้ากระเป๋าทำให้รู้สึกดีค่ะ จนอาจจะทำให้การควบคุมการใช้จ่ายไม่ค่อยดีนักทำให้ใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวัง ค่อนข้างใช้เงินตามใจตัวเอง ถ้าหากควบคุมวางแผนการเงินให้ดี ใช้จ่ายด้วยความรอบคอบ การเงินจะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ การงานเป็นไพ่หนึ่งถ้วย มีข่าวดีเรื่องงานทำให้คุณรู้สึกสบายใจ มีความสุขในการทำงาน ผลงานได้รับการยอมรับและชื่นชม เป็นช่วงที่คุณมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆด้วย พร้อมจะสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิต มีแรงบันดาลใจที่ดีในการทำงานค่ะช่วงนี้ เรื่องสุขภาพเป็นไพ่แปดไม้เท้า ไพ่นี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในเรื่องสุขภาพค่ะ นั่นหมายถึงถ้าหากคุณเจ็บป่วยแค่เล็กๆน้อยๆ ให้รีบรักษานะคะ อย่าปล่อยปละละเลย มันจะทำให้อาการกำเริบรุนแรงขึ้นได้ค่ะ ความรักเป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ ใครที่ยังโสดจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆค่ะ มีคนเข้ามาคุย แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครนะคะ ยังไม่พร้อมผูกมัดกับใคร คุณยังอยากสนุกกับความโสดก่อน หรืออาจจะคบหากันแบบไม่ผูกมัดก็เป็นได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ต่างคนต่างใช้ชีวิต ไม่ชอบให้มีการควบคุมบังคับกัน ให้อิสระกันเต็มที่ค่ะทำให้เหมือนไม่ค่อยใส่ใจหรือว่าสนใจกันเท่าที่ควร